สวัสดีครับ พบกับการเดินทางครั้งใหม่ของเรานะครับ ครั้งนี้จะไปจันทบุรีนะครับ กับน้องเฉาก๊วยเวสป้านะสปรินต์ร้อยยี่สิบห้านะครับ เมื่อเช้านะครับออกจากบ้านประมาณตีสี่ตีห้านะครับ ตอนนี้หกโมงครึ่งนะฮะ เดี๋ยวเรากำลังจอดแวะเติมน้ำมันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดินทางต่อแหละ ตอนนี้เราเข้าจังหวัดระยองแล้วครับ
นี่ไปกางเต็นท์มาครับ
ยังไม่ได้ไปครับเพิ่งมาถึง
อ๋อจะไปที่ไหน
จะไปน้ำตก
อ๋อ
ไกล
มาจากทางไหน
มาจากกรุงเทพเลยครับ
อ๋อ
มาทางนี้วิ่งมาทางนี้
อ๋อเขามาจากกรุงเทพ ไปน้ำตกกระทิง
สวยปะ ระหว่างทาง โคตรดีอ่ะ แผนแผนกล้องแผนกล้อง เรื่องคือเป็นอย่างนี้ ก็คือจะไปน้ำตกกระทิงใช่ไหม แล้วก็ ขับมามันก็ เอ๊ะ ฟ้าครึ้มๆมืดๆ แล้วพอจะถึงอ่ะแม่งตกหนัก คือปกติคือเราเช็คมาแล้วว่า โอเคมันเพิ่งเปิด แต่ว่ามันไม่ให้กางเต็นท์ใช่ไหม เราก็รู้อยู่แล้ว เราจะไปกางเต็นท์แถวทะเลเนาะ แล้วทีนี้ ก็ฝนก็ตกหนัก แล้วทีนี้ไปถึงข้างหน้าแล้วอะ แล้วเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า เออ น้ำป่ามันมา มัน มันเล่น มันอะไร มันไปไม่ได้ นี่ก็เลยมานั่งแวะปั๊ม แล้วก็คิดอยู่ว่าจะยังไงต่อ แต่มันมีน้ำตกอีกที่หนึ่ง แล้วก็ มันเป็นอุทยานใช่ปะ มันก็เล่นไม่ได้เหมือนกัน คือฝนมันตกหนัก พายุมันเพิ่งเข้าอะไรอย่างเงี้ย ก็เหลือแต่ต้องไปทะเลอะไรเงี้ย ซึ่ง ไม่รู้จะกางเต็นท์ได้ไหม ขอให้ได้เถอะ ตอนนี้อยู่ตรงใกล้หาดเจ้าหลาวนะ แต่ว่า ก็คือจะหาที่กางเต็นท์น่ะ นอนคืนนี้ เห็นลองหาดูมันมีลานหินสีชมพูใช่ป่ะ แต่ว่ามาถึงแล้วมันก็ปิดอะไรเงี้ย มันเป็นอยู่ในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าคุ้งกระเบนอะ แล้วมันปิด แล้วทีนี้ก็เลยต้อง หาที่กางเต็นท์ใหม่ ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณ หาดคุ้งวิมานนะฮะ สวยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวให้ชม ไม่มีคนเลยนะ มีแต่รถแต่ไม่มีคน โล่ง คลื่นแรงมากอะ ตอนนี้ได้ที่กางเต็นท์แล้วนะฮะใกล้แถวจุดชมวิวเนิน นางพญาลอง search หาดูครับ หามาหลายที่มากแล้วแบบปิดหมดไม่ให้กางบ้างโน่นนี่นั่นได้ตรงนี้ครับ วิวดีมาก ลมแรงด้วย ไม่รู้จะกาง tarp ได้เปล่า นี่ก็มีคนอื่นมากางเหมือนกันนะครับ โอ้ยลมแรงลมแรง ก็คือมากางเต็นท์ใช่ไหม แล้วทีนี้ก็เอา tarp มา แต่ว่า แต่ว่าก็ไม่ได้กางตอนเย็นๆอ่ะ อากาศมันดีแล้วแบบมันอยู่ริมหาดริมทะเลแล้วลมมันแรงอ่ะ ก็เลยแบบเออไม่กางดีกว่า เพราะว่ามันก็พัดเดี๋ยวมันพัดเดี๋ยวมันอะไรไป ก็กางแค่เต็นท์พอ แล้วทีนี้ตอนเย็นๆเหี้ยฝนเข้า พายุเข้า แล้วแบบทุกคนคือวิ่งหมด แล้วนี่ก็เป็นคนเดียวที่แกะ tarp มา ค่อยๆกาง แล้วฝนมัน ฝนมันหยุดไปแล้วใช่ไหม แล้วทีนี้ก็ยังกางไม่เสร็จ แล้วฝนมันก็ตกใหม่ หยุดแล้วก็ตกอ่ะ สองสามรอบอ่ะ และนี่คือสภาพเต็นท์หลังที่กางตอนฝนตกนะฮะ ข้างในไม่ไม่เปียกมาก แห้งแล้ว เปียกหมดเลย นี่คือส่วนที่แผ่นผ้าเหลือ หมกไว้ข้างใต้ สวัสดีเช้าวันที่สองครับโอ้ยอากาศดี ดีจริง เราเมื่อคืนน่ะกาง tarp ไว้อะแล้วแบบลมแรงมาก ก็คือต้องตื่น ตื่นมาประมาณตีสามตีสี่อะ เพราะว่าแบบเปิดมาดูอะแล้วแบบ tarp คือพังพังแบบแม่งพังแม่งลมพัดเข้ามาใช่ไหมแล้วมันพังหมดเลยอะมานั่งเก็บ tarp เก็บอะไร เพราะว่าแบบตอนแรกว่าว่าจะตื่นมาเก็บตอนเช้าเออขี้เกียจว่ะ แต่ว่าเก็บเลยเดี๋ยวก็เลยนั่งตื่นมาเก็บ ตอนนี้เช้าแล้วเดี๋ยวเรานั่งชมบรรยากาศ ริมทะเลสักพักหนึ่งนะแล้วค่อย เก็บของแล้วดูว่าจะไปไหน ต่อแล้วค่อยกลับ เรากำลังเดินทางกลับกับทริปสองวันหนึ่งคืนนะครับกางเต็นท์ที่จันทบุรีนะฮะ สนุกมาก happy มากครับ แล้วก็คอยติดตาม คลิปต่อไปนะว่าจะไปที่ไหนนะครับเจอกันครับ